สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม กศน.อำเภอสอยดาว มอบหมายให้นางสาวดวงฤทัยแซ่ลี้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และร่วมวางแผนกิจกรรมต่างๆ ณ ห้องประชุมอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี กศน.อำเภอสอยดาว เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ แนวทางเตรียมเอกสารประกอบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อรับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด และในวันที่ 13 ตุลาคม กศน.อำเภอสอยดาว เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และในวันที่ 23 ตุลาคม กศน.อำเภอสอยดาว เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดคุณทรัพย์ ณ ที่ว่าการอำเภอสอยดาว และในวันที่ 26 ตุลาคม กศน.อำเภอสอยดาว ร่วมกิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด โดยได้รับเกียรติจากนายสิริชัยโสภิตเจริญ ประธานกรรมการสถานศึกษากศน.อำเภอสอยดาว เป็นประธานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และกศน.อำเภอสอยดาว ร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน สำนักงานกศน.ประจำปี 2565